สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะอิทธิพลของไพ่การทำงานนะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่อาจจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงาน การเคลื่อนไหวหรือความขยัน ความกระตือรือร้นนะคะ ค่อนข้างที่จะส่งผลด้านดีสำหรับในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การเริ่มต้นงานใหม่ๆยังเข้ามารวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ ความรับผิดชอบก็อาจจะมากหน่อยนะ ยังมีในตำแหน่งของคนที่เข้ามาให้คำปรึกษานะคะ ทำให้ยังเกิดโอกาสดีๆมากๆสำหรับคนที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชายนะคะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ส่งผลในด้านดีในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะมีคนมาจากทางไกลนะคะ หรือมีผู้ใหญ่เดินทางมาหา รวมถึงนะคะ อาจจะเป็นที่ปรึกษาให้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของอ่ารถนะคะ หรือเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ถือว่าส่งผลในด้านดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาหรือเข้ามาให้กำลังใจนะคะ ในทุกๆเรื่องคือเข้ามาอุปถัมภ์คนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี บางคนอาจจะมีเรื่องของการเพิ่มช่องทางนะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจกับที่สำนักงานมากขึ้น คืออาจจะมีเรื่องของการขยายช่องทางการเดินทางการขนส่งอย่างเงี้ยนะคะ หรือมีเรื่องของการมองนะคะ ในเรื่องของเป้าหมายใหม่ๆในช่วงเดือนนี้ด้วย อันนี้ถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องนะ อาจจะเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีเรื่องของปัญหาการทำงาน หรือมีความรับผิดชอบ หรือแบกรับภาระนะคะ ในช่วงเดือนนี้ หรือญาติพี่น้องอาจจะมีเรื่องของการโยกย้าย หรือการเดินทางกลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ถือว่ายังเป็นตำแหน่งที่อาจจะมีความเหนื่อยนะ หรือความหนักสำหรับคนที่เกิดวันพุธอยู่นะคะ ในตำแหน่งของบริวารถือว่าจะได้บริวารที่ดีมากๆ บริวารที่ซื่อสัตย์นะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ รวมถึงตำแหน่งของลูกหรือหลานเนี่ย อาจจะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้นด้วย โดยเฉพาะนะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการเรียนการศึกษา หรือมีความสำเร็จบางอย่างนะ หรืออาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือเข้ามาสนับสนุนนะคะ ในเรื่องของลูกหรือหลานด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานถือว่าดีในช่วงเดือนนี้ หน้าที่จะเข้ามาให้การอุปถัมภ์กัน หรือว่าเข้ามาสนับสนุนนะคะทำให้เกิดความสำเร็จนะคะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยนะคะก็อาจจะมีเรื่องของความว้าวุ่นใจบ้างในช่วงเดือนนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎหมาย อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเอกสารบางอย่าง รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของปัญหาด้านความรักนะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ดั่งใจบ้างในช่วงเดือนนี้ขอให้ควบคุมเรื่องของอารมณ์ มองว่านะคะยังมีอิทธิพลดีๆปรากฏขึ้นค่อนข้างเยอะทำให้ยังมีเรื่องของโอกาสที่ดีเข้ามาอยู่ โดยเฉพาะในตำแหน่งนะของไพ่ยิปซีพยากรณ์ที่แนะนำนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องรอบคอบเรื่องของการเงินหรือเรื่องของผลประโยชน์ หรือบางคนก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกต่างๆ ซึ่งยังต้องระมัดระวังในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การทำงานของคนที่เกิดวันพุธในช่วงเดือนนี้นะคะ พื้นฐานนะคะที่เกิดขึ้นมาก่อน อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ค่อนข้างหนักนะคะ หรือมีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะมาก่อนหน้านี้แล้ว รวมถึงบางคนอาจจะมีการโยกย้าย มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ การทำงานจะมีการเคลื่อนไหวที่ดีมากขึ้นกว่าที่ผ่านมา รวมถึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามาด้วย ซึ่งอาจจะทำให้เกิดการขยับขยายนะคะ หรือมีช่องทางเพิ่มเติมในช่วงเดือนนี้นะคะ ไพ่การทำงานที่ปรากฏขึ้นก็ปรากฏขึ้นค่อนข้างเยอะนะ ยังเป็นเดือนที่งานมากสำหรับคนที่เกิดวันพุธอยู่ในช่วงเดือนนี้ แต่มองว่าอิทธิพลของไพ่การทำงานค่อนข้างดีนะคะ ฉะนั้นความขยันความกระตือรือร้นจะนำมาสู่ในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ และทำให้เกิดความสำเร็จในช่วงเดือนนี้ด้วย โดยเฉพาะบางคนมีความคิดที่จะขยายธุรกิจ หรือว่ามีธุรกิจเสริมปรากฏขึ้น อันนี้มองว่าก็จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้เช่นเดียวกัน คนที่เกิดวันพุธกลางวันแล้วว่างงานอยู่ขอให้ไปสมัครงานไพ่การทำงานขึ้นมามากขนาดนี้มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ ส่วนคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสนะคะที่จะมีการเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีความรับผิดชอบการฝึกเด็ก การสอนงานเด็ก หรือว่ามีโอกาสที่จะไปอบรมงานไปสัมมนางานด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เกิดในเรื่องของความหลากหลาย ในเรื่องของธุรกิจการงานแล้วทำให้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะ อาจจะมีโอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่สิบดาบนะคะสำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเหล็กโลหะอะไหล่โรงกลึง งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแพทย์พยาบาลนะคะคนที่เป็นทำงานด้านผู้รับเหมาก่อสร้างนะคะหรือว่าสร้างบ้านต่อเติมบ้านถมที่ถมดินสร้างถนนอย่างเงี้ยนะคะหรือธุรกิจการงานนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขายประกันภัยหรือประกันอุบัติเหตุประกันชีวิตอย่างเงี้ยนะคะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของหมอด้านกระดูก รวมถึงนะคนที่ทำงานข้าราชการด้วยนะ ทหารตำรวจนะคะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ ส่วนคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจที่พูดมาอาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบอยู่นะคะ อาจจะต้องระมัดระวังอุบัติเหตุจากการทำงาน รวมถึงนะคะในเรื่องของปัญหาต่างๆยังเข้ามานะคะ หรือได้รับแรงกดดันในช่วงเดือนนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต่างๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องของงาน อันนี้ยังต้องละเอียดให้มากๆนะคะ รวมถึงอาจจะมีคนนินทาใส่ร้ายป้ายสีนะ หรืออาจจะมีเรื่องของการถูกทรยศหักหลังในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ อันนี้ยังต้องอย่าประมาทนะคะ แล้วก็เรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของสุขภาพด้วย ซึ่งต้องระมัดระวังนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดนะคะ วันพุธเนี่ยน่าที่จะมีเรื่องของการเงินดีๆนะคะ เกิดขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ หรือมีการเงินเก่าๆเกิดขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะมีความรับผิดชอบค่อนข้างมาก แต่ว่าอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ เข้ามาให้การช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ด้านการเงินมาก่อนนะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ไพ่การเงินเนี่ยยังไม่ได้เด่นชัดมาก แต่มองว่าการทำงานค่อนข้างดีนะคะ ฉะนั้นคนที่มีเรื่องของการทำงานดีมากๆ แล้วก็มีความขยันรายได้ก็จะดีด้วยนะคะ ฉะนั้นการเงินยังมาจากการทำงานอยู่นะ รวมถึงยังมีที่ปรึกษาในเรื่องของการเงินด้วย แล้วก็อาจจะมีความคิดที่จะขยายธุรกิจ หรือการเพิ่มช่องทางให้กับตัวเอง หรือบางคนก็อาจจะมีธุรกิจการเงิน หรือมีรายได้เสริมเกิดขึ้น อันนี้ถือว่าอาจจะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของปัญหาค่าใช้จ่าย หรือปัญหาความขัดแย้งด้านผลประโยชน์ ซึ่งยังต้องระมัดระวังอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่ก็มองว่ารายได้น่าที่จะเคลื่อนไหวนะค่อนข้างดีด้วย ถ้าเราอยากมีเงินมากๆ เราก็ต้องทำงานให้มากยิ่งขึ้น ต้องขยันให้เยอะขึ้น จะทำให้เรื่องของรายได้ดีๆนะคะ เกิดขึ้นแน่นอนค่ะ ไพ่บทสรุปนะคะ ในเรื่องของการเงินปรากฏไพ่อัศวินดาบ อัศวินดาบมาเสริมดวงการเงินนะคะ ก็คือความขยันนั่นแหละนะคะ หรือความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะสร้างรายได้ให้กับตัวเองอ่ะ จะทำให้เกิดความสำเร็จ สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือเรื่องของอารมณ์ร้อน แล้วก็ปัญหากับเพื่อน หรือผู้ร่วมงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์อ่ะ อันนี้ให้ระมัดระวัง รวมถึงบางคนอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับเรื่องของการซ่อมแซมบ้าง หรือการยกย้ายบ้าง แต่ไม่น่าจะมาก เพราะมองว่าในตำแหน่งของผู้ใหญ่ หรือตำแหน่งของเพื่อน แล้วก็ตำแหน่งอิทธิพลเนี่ย ตำแหน่งของบริวารเนี่ยนะคะ ยังเข้ามาอุปถัมภ์หรือยังเป็นตำแหน่งที่ดีมากๆ ฉะนั้นเดือนนี้นะ ถือว่ายังส่งผลในด้านดี แต่สิ่งที่ต้องรอบคอบคืออารมณ์ร้อน อาจจะทำให้มีปัญหาด้านการเงินหรือผลประโยชน์ หรือความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นต้องไปลดอารมณ์ลง แล้วก็ใจเย็นๆ แล้วก็ใช้ความขยันหรือความมุ่งมั่นของตัวเองสร้างรายได้ให้กับตัวเองมากๆ จะทำให้รายได้การเงินนี้เติบโตนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี่นะคะ มีโอกาสนะที่จะพบรัก ส่วนใหญ่มักจะพบรักกับคนผิวสองสีนะ หรือพบรักจากการทำงานนะ หรือคนที่เรียนมาด้วยกันนะนะคะ อาจจะมีโอกาสที่จะพบแบบนี้ รวมถึงนะ อาจจะพบรักต่างวัยหรือคนเก่าๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาพัวพันด้วยในช่วงเดือนนี้นะคะ บางคนก็พบรักจากการเดินทางนะ พบรักต่างถิ่น ต่างจังหวัดต่างชาติ พบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาพัวพันในช่วงเดือนนี้ รวมถึงอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะ ชักนำใครสักคนหนึ่งมาให้ด้วยในช่วงเดือนนี้นะ ฉะนั้นมองว่าคนโสดน่าที่จะมีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่งานก็ค่อนข้างมากแหละ ฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องค่อยๆพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ที่มีปัญหามาก่อน แต่ก็มีการปรับความเข้าใจกันมาก่อนแล้ว โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของการกลับมาถิ่นฐานบ้านเกิดหรือกลับมาอยู่ด้วยกันอะหรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นมาก่อนนะคะ ในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์ด้วยบางคู่ ก็อาจจะมีธุรกิจร่วมกันมาก่อนนะ แต่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่ามันยังเหนื่อยๆนะสำหรับในเรื่องของความรักนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนนี้มองว่าความสัมพันธ์ยังปรับกันได้นะคะ แล้วก็อย่างที่พูดไปแหละบางคู่มีธุรกิจด้วยกันหรือทำงานที่เดียวกันน่ะนะก็อาจจะกลับมาปรับความคิดปรับความเข้าใจกันได้ทำให้เรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นะคะ ยังส่งผลในด้านดีอยู่นะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักปรากฏไพ่ความยุติธรรม ไพ่ใบนี้มาเสริมดวงในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดจะพบคู่แท้นะ หรือว่าคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงเวลาที่จะมีเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดในเรื่องของความรักนะคะที่รวดเร็วนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะพัฒนากันไปได้ด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ ถ้ามีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันได้ รวมถึงจะมีเรื่องของการพูดคุยกัน หรือการเคลียร์ปัญหา หรือการฟื้นฟูนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ถ้าถามว่าเป็นคู่กันไหมนะคะ ไพ่วันพิพากษาส่วนใหญ่นี่เป็นคู่กันนะ เป็นคนที่สร้างบุญบารมีมาร่วมกันนะคะ ถึงมาเจอกันได้นะ และไพ่วันพิพากษานี่จะเป็นแบบบุพเพสันนิวาสนะ ความรักนะ มีคนชักนำมาให้เจอกัน เห็นปุ๊บปิ๊งปั๊บแบบนี้นะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักหรือความสัมพันธ์นี่ถือว่ามีวาสนาต่อกัน ฉะนั้นต้องประคับประคองนะ หรือว่าต้องถนอมในเรื่องของความรักเอาไว้ให้มากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนี่นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อนะ อาการอักเสบตามข้อกระดูกต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะ ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีในช่วงเดือนนี้ แล้วก็มีเรื่องของการทำงานของตับนะคะ ที่ต้องรอบคอบอยู่ คือเรื่องของอาหารการกินอ่ะ อันนี้ต้องระมัดระวัง แล้วการที่เราทำงานหนักมากจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดอาการอักเสบนะคะ ในส่วนต่างๆได้ ฉะนั้นจะต้องรู้จักพักผ่อน และรับประทานอาหารที่เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ จะทำให้สุขภาพร่างกายนะคะ ดีนะคะ รวมถึงการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบได้นะคะฉะนั้นยังต้องควบคุมอยู่ในช่วงเดือนนี้นะแต่ก็มองว่าไพ่ที่เสียหายเนี่ยไม่ได้มากรวมถึงในช่วงเดือนนี้ยังมีอิทธิพลของไพ่ฤาษีนะคะเข้ามาควบคุมด้วยนะคะก็หมายความว่าอาจจะมีเรื่องของปัญหาก็จริงแต่ก็ยังได้รับการดูแลหรือยังฟื้นตัวได้เร็วสำหรับคนที่เกิดวันพุธด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่ห้าถ้วยห้าถ้วยก็คือเรื่องของสุขภาพจิตน่ะอาจจะเป็นปัญหาโรคซึมเศร้าคิดเยอะคิดมากนะคะแล้วก็มีเรื่องของปัญหาเรื่องของอารมณ์แหละนะคะที่ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่รวมถึงบางคนอาจจะมีปัญหาเก่าๆกลับเข้ามาโดยเฉพาะบางคนห้าถ้วยมีปัญหาด้านความรักพอมีปัญหาด้านความรักปุ๊บนะคะก็ทำให้รู้สึกว่าสุขภาพร่างกายมันแบบหดหู่อะนะทำให้จิตใจมันเศร้าซึมเศร้าสร้อยฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นะคะแล้วก็ต้องรู้จักที่จะปล่อยวางทิ้งอดีตเก่าๆออกไปนะคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากกว่าเก่าด้วยนะคะฉะนั้นต้องรู้จักปลงนะคะแล้วทำใจให้สบายนะคะสุขภาพร่างกายก็จะฟื้นตัวนะ แล้วอย่าไปคิดมากบางคนไม่ได้เป็นอะไรมากนะแต่คิดว่าเราป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี่นะคะคิดว่าเราอ่อนแอคิดว่าเราติดเชื้อง่ายแบบนี้แหละมันคือเรื่องของของจิตเรื่องของอารมณ์เรื่องของความคิดนะคะฉะนั้นถ้าแก้ตรงส่วนนี้ได้นะคะจะทำให้สุขภาพร่างกายนะคะสดใสแล้วก็ฟื้นตัวดีแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดวันพุธเนี่ยในช่วงอายุต่างๆเป็นอย่างไรนะคะช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม ปีเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความรับผิดชอบค่อนข้างมากรวมถึงอาจจะมีการยกย้ายนะย้ายงานย้ายบ้านหรือย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดอาจจะเป็นเดือนที่เราได้เจอคนเก่าๆในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่ ค่าใช้จ่ายยังมากอยู่อันนี้ยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสพบรักต่างวัยนะรวมถึงคนเก่าๆนี่อาจจะกลับเข้ามานะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะยังเป็นเดือนที่ยังปรับความสัมพันธ์กันได้รวมถึงอาจจะกลับมานะพูดคุยกันนะคะหรือกลับมาเจอกันในช่วงเดือนนี้นะคะซึ่งถือว่ายังเป็นความสัมพันธ์รักที่ดีอยู่นะคะแต่เป็นความรักที่ต้องรอคอยอ่ะนะเพราะบางคู่ก็อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะอาจจะอยู่คนละที่นานๆมาเจอกันทีนะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่มีความรู้สึกว่าเราอยากจะกลับมาอยู่ด้วยกันหรือว่าอาจจะย้ายนะคะไปอยู่บ้านเกิดอะไรประมาณนี้นะคะก็จะมีการพูดคุยตรงส่วนนี้นะคะหรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์ก็ได้นะคะซึ่งต้องรอบคอบเพราะว่าก็อาจจะเหนื่อยนะคะหรือมีความรับผิดชอบค่อนข้างมากนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบสี่ ปีนี้ถือว่าดีนะคะการทำงานยังประสบความสำเร็จนะรวมถึงผู้ใหญ่ยังเข้ามาให้การอุปถัมภ์ด้วยบางคนมีความคิดที่จะไปเรียนต่อหรืออาจจะมีโอกาสได้ไปอบรมงานในช่วงเดือนนี้ถือว่าเป็นส่งผลในเรื่องของการทำงานที่ดีนะคะความสำเร็จนะคะส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆจะมีคนนำโชคในเรื่องของการเงินมาให้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดยังไม่โดดเด่นนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักก็ต้องปรับความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนนี้นะคะ และในช่วงอายุนี้นะคะ ต้องหาเวลาไปทำบุญนะคะ หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาอยู่ขอให้ขอพร จากสิ่งที่เราเคารพบูชาท่านจะเข้ามาประทานพร แล้วก็นำโชคมาให้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ปีนี่คือการเริ่มต้นงานใหม่ๆ น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ โอกาสในเรื่องของงานใหม่ๆ น่าที่จะเข้ามา คนไหนที่มีความคิดที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่ อยากจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ อันนี้ถือว่าดีมากๆ รวมถึงเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ น่าที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนไปอบรมงานไปสัมมนางานในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของการเงินที่รายได้ที่เราคาดหวังไว้จะเป็นจริงนะรวมถึงนะการเงินยังมีสภาพคล่องนะคะ อาจจะมีข้าวของมีค่าบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆในช่วงเดือนนี้อาจจะมีข่าวดี มีเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจร่วมกัน หรืออาจจะมีเรื่องของการตั้งครรภ์เกิดขึ้นด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ปี เดือนนี้ถือว่าดีนะคะ ราบรื่นไม่มีข้อกรรมอะไรนะคะ ถือว่าผู้ใหญ่เนี่ยจะเข้ามาอุปถัมภ์นะ ดวงเนี่ยนะคะ ค่อนข้างมีผู้ใหญ่ใจดีนะ เข้ามาให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ การงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับการอุปถัมภ์ในช่วงเดือนนี้ทำให้เกิดความก้าวหน้า ธุรกิจการงานหรือธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็ส่งผลในด้านดีมากๆเลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ แล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์ด้านการเงินเช่นกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักนี่ถือว่าโดดเด่นนะ มีโอกาสพบรักต่างวัยนะคะ รวมถึงพบรักกับคนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือพบรักกับคนต่างจังหวัดหรือคนต่างชาติด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาเป็นความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะ เป็นเดือนแห่งการเดินทาง เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นนะคะ หรือเป็นเดือนแห่งการเคลื่อนไหวเลยนะคะ โดยเฉพาะนะคะเรื่องของการเดินทางต่างๆ น่าที่จะเข้ามาธุรกิจการงาน อาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของยานพาหนะนะ จะเป็นเดือนที่เราจะทำงานเป็นคู่แหละ หรือมีคู่หูมีหุ้นส่วนนะคะ หรือทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม หรือมีที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจ ธุรกิจนำเข้าส่งออกแบบนี้ก็ถือว่าถูกโฉลกเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นมองว่าธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ดีมีสภาพคล่องนะคะ รวมถึงคนไหนที่มีความคิดที่อยากจะซื้อรถถือว่ามีโอกาสเช่นเดียวกันนะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยสำหรับคนโสดนะ มีโอกาสที่จะพบรักจากการเดินทางนะ หรือพบรักกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาพัวพันนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหากันบ้างแหละ แต่ยังเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของความรักหรือยังให้คำปรึกษากันอยู่ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบสาม ปีนะคะ การทำงานจึงถือว่าส่งผลในด้านดี แต่ยังต้องรอบคอบอยู่ในช่วงเดือนนี้ โดยเฉพาะการปรับโครงสร้าง หรือปัญหาความขัดแย้งภายในอาจจะเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินที่รายได้ก้อนโตจะเข้ามาแต่ให้ระมัดระวังนะคะ อาจจะมีปัญหาด้านผลประโยชน์เกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของมรดกนะ คือการเงินเข้ามาแหละแต่อาจจะได้น้อยลงนะคะ หรืออาจจะมีการเงินบางส่วนปรากฏขึ้นนะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสนะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาก็จะมีปัญหาชีวิตคู่กัน โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการเงินทรัพย์สินนี่แหละนะคะ อาจจะเข้ามาด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี ดวงชะตาค่อนข้างสดใสมากๆ ในช่วงเดือนนี้การทำงานจะประสบความสำเร็จมีความก้าวหน้ามากๆเลยนะคะ คนที่ทำธุรกิจนะคะ หรือไปติดต่อธุรกิจการงานจะเจอคนอุปถัมภ์ทำให้มีเรื่องของความเติบโตนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานหรืออาชีพด้วยนะ ฉะนั้นการทำงานถือว่าส่งผลในด้านดี จะมีข่าวดีมีชื่อเสียง แล้วก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะ คนไหนที่ไปติดต่อในเรื่องของสถาบันการเงินต่างๆ ก็จะมีข่าวดีหรือมีโชคเกิดขึ้นด้วยส่วนในเรื่องของการเงินรายได้ดีมากๆ รวมถึงจะมีโชคการเงินเกิดขึ้น อาจจะมีทรัพย์สินมีค่าบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักถือว่าโดดเด่นจะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า ปีนะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาความไม่สบายใจเกิดขึ้นบ้าง แต่จะได้รับความยุติธรรมหรือมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือเคลียร์ปัญหาต่างๆให้นะคะ จะมีเรื่องของโอกาสต่างๆที่ยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้นะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ถือว่ารายได้อาจจะมีปัญหาจุกจิกเกิดขึ้นบ้าง หรือเกิดความล่าช้า แต่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาด้านการเงินไปได้นะคะ ขอให้รอบคอบเรื่องของเอกสารด้านการเงินสักนิดนึง ตรวจสอบให้ดีจะได้ไม่มีความล่าช้าเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดเนี่ยนะคะถือว่ามีคนเข้ามาพูดคุยนะ แต่ความสัมพันธ์ยังไม่ลงตัวนะคะ คนโสดยังเลือกอยู่นะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะ อาจจะมีเรื่องของปัญหากันบ้าง แต่ในช่วงเดือนนี้จะกลับมาพูดคุย ทำให้เรื่องของความรักกลับมานะ ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็ให้ความเท่าเทียมกันในช่วงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาสุขภาพเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารด้วยในช่วงเดือนนี้ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบ ปีนะคะ ธุรกิจการงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีการขยายธุรกิจการงานเกิดขึ้น หรือขยายช่องทางนะคะ หรือมีเรื่องของการขยายเงื่อนไขหรือสัญญาบางอย่างเข้ามาด้วยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการขยายธุรกิจเสริมเนี่ยนะคะ หน้าที่จะเข้ามาเพิ่มนะคะ หรือเข้ามาทำให้โอกาสในเรื่องของการทำงานดีมากยิ่งขึ้น ให้รอบคอบเรื่องของเงื่อนไขหรือเอกสารต่างๆในช่วงเดือนนี้แล้วก็ต้องศึกษา ในเรื่องของข้อกฎหมายเอาไว้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังมาจากงานอยู่นะคะฉะนั้นถือว่าการเงินยังเข้ามานะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่มีโอกาสที่จะพบรักแต่เป็นปัญหาคบซ้อนนะคะหรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ลงตัวหรือไม่ได้เปิดเผยอะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยานะคะความสัมพันธ์นะคะอาจจะกลับมาสดชื่นนะคะแต่ก็ยังต้องรอบคอบเรื่องของปัญหามือที่สามอยู่ในช่วงเดือนนี้ต้องปรับความสัมพันธ์กันให้มากๆแต่ถ้าเดือนนี้มีเรื่องของการทำธุรกิจร่วมกันหรือมีการขยายในเรื่องของช่องทางธุรกิจต่างๆร่วมกันอันนี้ถือว่าดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบเอ็ด จนถึง สี่สิบสาม ปีนี่ถือว่าส่งผลด้านดีมากๆนะคะดวงชะตาจะเติบโตนะการทำงานจะมีความก้าวหน้านะอาจจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือได้รับโอกาสที่ดีในช่วงเดือนนี้หัวหน้าหรือผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์อย่างเต็มที่เลยแล้วก็ส่งผลในเรื่องของรายได้หรือการเงินดีๆด้วยนะคะอาจจะมีคนเข้ามานำข่าวดีในเรื่องของการเงินให้นะคะส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนี้มีโอกาสที่ดีมากๆอาจจะพบรักต่างวัยหรืออายุไล่เลี่ยกันรวมถึงอาจจะพบรักกับคนต่างชาติหรือคนต่างจังหวัดนะคะหรือคนที่เป็นพ่อม่ายเข้ามาพัวพันนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรักเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆค่ะ คนที่เกิดในช่วงอายุ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบหก ปีนะคะดวงชะตาการทำงานถือว่าส่งผลดีนะคะจะมีโอกาสหรือการเดินทางเกิดขึ้นหรือว่าเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่นต่างชาติอันนี้จะมีคนเข้ามาติดต่อธุรกิจการงานนะหรือทำให้ธุรกิจเกิดการเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะคะจะมีที่ปรึกษาในเรื่องของการทำงานหรือมีโอกาสหรือมีความคิดที่จะร่วมหุ้นลงทุนเกิดขึ้นอันนี้ถือว่าเกิดโอกาสนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนี่รายได้ยังถือว่าดีอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนี่นะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะก็เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความสัมพันธ์ยังเป็นที่ปรึกษากันนะคะรวมถึงอาจจะมีการลงทุนร่วมกันหรือช่วยเหลือกันในเรื่องของธุรกิจการงานซึ่งก็เกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้า ปี การเงินการงานนะคะยังถือว่าส่งผลในด้านดีแต่ให้ระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะด้านการเงินนะหรือเอกสารด้านการเงินยังต้องตรวจสอบอยู่ความรักก็ต้องปรับกันให้มากยิ่งขึ้นบางคนมีปัญหาเรื่องมรดกอันนี้เราก็ต้องรอบคอบด้วยหรือบางคนอาจจะเป็นช่วงเดือนที่มีการต่อเติมมีการซ่อมแซมนะคะหรือธุรกิจการงานที่เราทำเนี่ยการเงินมันอาจจะมีปัญหาค่าใช้จ่ายทำให้เรื่องของรายได้หรือกำไรต่างๆอาจจะลดลงบ้างแต่ยังถือว่าส่งผลดีนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบสอง ปีนี้เดือนนี้ก็จะมีข่าวดีนะ จะมีข่าวดีทั้งเรื่องของการงานมีโชคในเรื่องของการเงินนะคะและเรื่องของความรักนะคะก็ยังเข้ามาอุปถัมภ์กันเป็นอย่างดีเลยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบสามถึงห้าสิบหก ปี ถือว่าส่งผลในด้านดีเช่นเดียวกันนะ ปัญหาต่างๆจะสามารถแก้ไขไปได้ รวมถึงโอกาสต่างๆยังเข้ามาด้วยนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่เรา มีเรื่องให้ต้องกลับไปแก้ไขบ้างแหละ เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ แต่ก็จะได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีนะ ทำให้ยังมีความราบรื่นเกิดขึ้นอยู่นะ การเงินรายได้ดีๆยังเข้ามานะคะ หรือยังสามารถบริหารจัดการได้เป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักต้องปรับความสัมพันธ์กัน ต้องหาเวลาคุยกัน ต้องรู้จักให้เกียรติ แล้วก็ให้และรับอย่างเท่าเทียมนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบ ปีนะ ถือว่าการทำงานยังโดดเด่นมากๆ โดยเฉพาะคนไหนนะที่มีความคิดนะคะ ที่อยากจะทำธุรกิจเสริมนะคะ หรืออยากจะเพิ่มช่องทางให้กับตัวเอง ถือว่าจะส่งผลในด้านดี รวมถึงคนที่ทำงานประจำนะคะ ก็ยังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ฉะนั้นการงานการเงินนี้รายได้ยังเข้ามาอยู่ ส่วนในเรื่องของความรักอาจจะต้องปรับกันสักนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเอ็ดถึงหกสิบสาม ปี เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้น เป็นเดือนแห่งข่าวดี รวมถึงเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะคะ ลูกคนโต ลูกคนสุดท้อง หรือคนไหนที่มีลูกคนเดียวจะนำข่าวดีมาให้ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ หกสิบสี่ถึงหกสิบหก ปีนะคะ ธุรกิจการงานยังส่งผลในด้านดี อาจจะมีธุรกิจขนาดย่อมหรือมีเรื่องของการปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้เป็นสำนักงานร้านค้านะคะ ถือว่ายังส่งผลดีนะ ยังมีความมั่นคงในเรื่องของการทำงานเกิดขึ้นอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะกลับมาทำงานที่บ้านนะ หรือมีความคิดนะที่จะปรับปรุงต่างๆนะ เกี่ยวกับเรื่องของบ้านด้วยนะ ให้ทำในเรื่องของรายได้เข้ามา บางคนก็มีบ้านให้เช่า หรือมีสถานที่ให้เช่าอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการเงินดีๆ หรือรายได้เข้ามาด้วยนะคะ ฉะนั้นการงานการเงินยังส่งผลดีรวมถึงในช่วงเดือนนี้อาจจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของงานมงคลต่างๆด้วยนะ บางคนก็เป็นช่วงเดือนที่เราแบบขึ้นบ้านใหม่อย่างเงี้ย ขึ้นสำนักงานใหม่อย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักปรับกันสักนิดนึงนะคะ ถือว่ายังดีอยู่นะ แต่ต้องปรับกันนะคะ อาจจะถูกควบคุมนะคะ หรือว่าอาจจะมีแรงกดดันบ้าง ฉะนั้นต้องพยายามปรับความสัมพันธ์ให้หวานกันบ้างนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ หกสิบเจ็ดถึงหกสิบเก้า ปี เดือนนี้ไม่ได้จะมีปัญหาอะไร เป็นเดือนที่ดีนะคะ อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาหรือเรื่องของบุญกุศลด้วย สิ่งที่ต้องรอบคอบก็คือปัญหาด้านการเงินเท่านั้นเอง ต้องควบคุมเรื่องของการใช้จ่ายนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุนะคะ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบสอง ปีนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วย แล้วก็เรื่องของสัญญาต่างๆด้วยนี่ต้องรอบคอบต้องตรวจสอบให้ดี ไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใครในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่ควรที่จะขยับขยายอะไรเลยอยู่นิ่งๆไปก่อนนะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก ปีนะ ถือว่าต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ อาจจะต้องรอบคอบนิดนึง แต่มองว่าในเรื่องของรายได้หรือการเงินดีๆเนี่ยยังเข้ามาอยู่ จะเป็นเดือนที่เป็นทุกขลาภนะคะ ฉะนั้นจะต้องหาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ และก็ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ก็ไม่ควรเข้าไปค้ำประกันให้ใครเหมือนกันนะคะ เกิดนะคะในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบ ปีอ่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของบริวาร หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเข้ามานะคะ สร้างปัญหาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ควบคุมเรื่องของอารมณ์ละกัน รวมถึงเดือนนี้เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งนึงอ่ะ อาจจะมีความดื้อรั้นนะคะ หรือว่ามีความคิดที่อยากจะเดินทางอารมณ์ร้อนนะคะ ลูกหลานก็ต้องเข้าใจด้วย แล้วก็ต้องเข้าไปใส่ใจนะคะ คนที่เกิดในช่วงอายุ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ จนถึง แปดสิบ ปีนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเดินทาง หรือมีปัญหาเรื่องของบริวารนะคะ บ้างในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่มองว่ายังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีก็ใจเย็นๆ รวมถึงคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนที่เรารู้สึกว่า อ่า ลูกหลานอาจจะบอกว่ารู้สึกว่า อ่า คุณตาคุณยายเนี่ยนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่ในวัยนี้นะค่อนข้างดื้อกลับมาดื้อแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ยอมฟังอะไรเลย แล้วก็อารมณ์ค่อนข้างร้อน กลับมามีนิสัยเป็นเด็กๆอะนะคะ ฉะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจด้วย แล้วก็เข้าไปปรับความสัมพันธ์กันหรือดูแลท่านให้ดี อาจจะเป็นเดือนที่ท่านอยากจะเดินทางนะ อยากจะออกไปเปลี่ยนบรรยากาศ หรืออยากจะออกไปออกกำลังกายบ้างนะคะ ฉะนั้นก็ต้องพาท่านไปสูดอากาศนะคะ แล้วก็จะได้ทำให้ท่านรู้สึกว่ามีความสดชื่นมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ แต่ก็มองว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ถ้ามีก็คือเรื่องของอาการปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของถุงลมโป่งพองอะนะคะ หรือเรื่องของลมภายในร่างกายเนี่ย อันนี้ก็ไปดูแลนะคะ เรื่องของอาการเป็นตะคริว ความดันแบบนี้ก็ต้องรอบคอบด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มองว่าคนที่เกิดวันพุธนี้การทำงานยังมากอยู่นะ แต่เป็นการทำงานที่ส่งผลในด้านดี ฉะนั้นใช้ความขยัน ใช้ความมุ่งมั่นนะของตัวเองนะคะ จะทำให้เกิดโอกาสที่ดีนะคะ แล้วคนที่เกิดวันพุธเนี่ยไม่ใช่นั่งอยู่เฉยๆแล้วงานมันลอยมานะ ไม่ใช่นะ ไพ่เจ็ดไม้นี้ต้องเข้าหางาน ต้องเข้าหาลูกค้า ต้องกล้านะ ต้องขยันนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ วันนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะ เราจะได้เราจะได้มีเรื่องของคลิปนะคะ มาส่งให้กันอย่างนี้ทุกเดือนเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกำลังใจด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ